ถือดีๆถือดีๆเดี๋ยวกล่องหล่นกล่องแพงนะ
ตกน้ำดีนะพี่นะ
เออเดี๋ยวตกน้ำ เดินไปเดินไป ตอนนี้สามโมงสี่สิบเจ็ดสามโมงห้าสิบสี่โมงแล้วนะ ยังไม่มีวี่แววว่าจะได้ปลา <laughs> ต่อยมวยได้ตังค์กี่บาท
สองพัน
ฮะ
สองพัน
สองพันเลยเหรอแล้วตังค์ให้ใคร
ให้ยายให้ลุง
ให้ยาย แม่ไม่มีอะ แม่แม่
มีแต่แม่รักลูกมากกว่า
รักลูกมากกว่าทำไม
คนนั้น มีลูกสามสี่คนแต่เขารัก เขารักคนกลาง
อืม
กับคนเล็ก
อืม
เขาลืมคนโตสง
รู้จักอันนี้เปล่ารู้จักกบตัวนี้เปล่า ฮะ
ไม่รู้จริงเหรอ
ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้จริงอ่ะ
จะเอาตัวไหนอ่ะอ่ะอ่ะให้อีกตัวหนึ่งอ่ะ
เย่
อ่ะให้สองตัวเลยเนี่ย
เย่
เลือกดีๆนะ
เลือกให้ดี
เฮ้ยเลือกดีๆเลือกดีๆถ้าบอก
เลือกให้ดี
เอาเอาเอาของน้าดีกว่าเอาของน้า
ถ้าบอก ถ้าบอกสโลแกนไม่ได้ไม่ให้นะตัวเมื่อกี้เนี่ยเอาตัวนี้นะ
เอาของน้า
กี่ตัวแล้วโชว์หน่อย เออเอาเปล่านะให้ตัวหนึ่ง
เอาครับ
เอาดิมาหยิบเอา
พี่ยามีอีกเลนหนึ่งนะ
ฮะ
มีอีกด้านหนึ่ง
ตรงนี้แหละ สีเหลืองสีเดิม
อ่าตรงนั้นดิ รู้ไม่รู้อันนี้เหรอบอกเลยรู้เนี่ย
รู้ไหม
เรารู้เปล่า
รู้ครับ
ของใคร
ตาเจมส์ครับ
ว่าไง
กบติดปีกครับ
แล้วก็
ปลากินแล้วบินได้ครับ
อ๋อต้องงั้นดิ รุ่นนี้รุ่นสามจุดแปดอะไรนะ
สามจุดแปดเซน
กัด
ติด
กัดอะไร
กัดแล้วบินได้
อืม ไม่รู้ได้ไงวะเนี่ยอดเลยเนี่ย อดเลยนะนะเจมส์น้องไม่รู้สโลแกนแล้วเนี่ย
เออรู้ตัวเล็กอ่ะ
กัดปากแหกแบกคันกลับบ้าน
อ๋อเออใช่
ใช่ป่ะกัดปากแหกแบกปลากลับบ้าน
ใช่ใช่ใช่
<laughs> แกงนะเจมส์อีกหนึ่งกลุ่ม